ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
โอเค
เร็วอีกนิดเดียวผมเอวเคสแล้วนะ
ขอบคุณครับ
เร็วเข้าไปขอขอเขาอะ
ไปรักไปแล้วลงทีมแล้ว
พี่คะ
ครับผม
หนูขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหม
นะครับมาเลยครับมา
หนูยางไก่เดี๋ยวข้าวหนึ่งเด้อ
อ่ะพร้อมเซ็กซี่ป่ะ
สดๆเดี๋ยวหนูแอคก่อนถ้างั้น
เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ป่ะเซ็กซี่ไหม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ
อีกนิดจะพิการแล้วนะตัวผมอะ
อ่า
เออเซ็กซี่ไปอ่ะ คุณจะว่าไงงี้เลยว่าจะมีตังค์ไหมมีเงินไหมมีเงินไหมมีเงินไหมพอจะแบบมีมีเงินสักหน่อยไหมเอ้าขอได้ดิเจ็ดสองหนึ่ง
เออ
เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง
พี่ลีสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะคุณโจ
เฮ้ยโจรู้จักเขาด้วยเหรอ
จะมาขอถ่ายรูปคุณเฉิน
รู้จักพี่เมื่อวานเขามาขอผมไง
อ๋อ
อ่า
อุ้ยขอบคุณครับ
อยากเจอพี่
ครับ
โอ้พี่พี่พี่เฉินครับพี่น้องผมอยากถ่ายรูปด้วย
ได้เลย
ขอบคุณครับผม
เฮ้ยแต่เอ็กเดียต้องเจอกันดิเอ็กเดียต้องเล่นด้วยกันดิใช่ไหมใช่ไหม
วันที่สิบเก้าครับพี่
โอ้ยมันแน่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 แน่เอาแบบเดือดเลยแบบไม่เดือดเราถามไว้ก่อนเลยเอาเดือดเลยแบบไม่เดือด
เอาแบบใสใสสะอาด
วันนี้เยี่ยมกูดมากเลยครับ
ไม่มีสายเดี๋ยวเขาจะเจอกูล้มมึงด่ากูหัวเสียหมดหลังไม่มีสาย ไม่มีสายแน่แน่เลยครับมึงไม่มีสายแน่แน่ ลมปุ๊บหูดับแน่แน่
หมายถึงอะไรครับหมายถึงอะไร
เออแล้วเอ็กเอ็กดีเลดี้นี่เขาเขาเดือดบ้างไหมจะได้เตรียมตัวเพราะพรุ่งนี้เดือดบ้างไหม
ขอบคุณครับ
เอาเรื่องนะ
ไม่หมายถึงว่า
เอาเรื่องนะพี่
หมายถึงว่าเขาเขาบัฟไหมหมายถึงว่าเขาบัฟไหม
แต่ถ้าไม่ไปบัฟเขาก็ไม่ไปบัฟไม่บัฟ
อ่าโอเคโอเคแสดงว่าน่าจะได้กระแสสายพรุ่งนี้
ดีมึงโอซี
แต่ถ้าสมมติไปลั่นใส่เขาก่อนเขาก็ลั่นอ่ะ
ไม่ไม่หรอกไม่น่าไม่ไม่น่าลั่นหรอกถ้าเขาแก๊งหญิงล้วนไม่น่าลั่น
ใช่ เพราะว่าเราไม่รังแกผู้หญิง
แต่กับพวกเองเนี่ยดูแล้วต้องมีสักฝั่งต้องลั่นต้องมีสักฝั่งลั่นแน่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 
น่าจะหน้าคุกเหมือนเก่าแหล้ว
ได้เลยครับได้เลย
ที่ประจำใช่ไหม
ที่ประจำครับที่ประจำที่ประจำอ่ะที่ใหม่ก็ได้เราเล่นที่ใหม่ก็ได้ถ้าเบื่อเบื่อหน้าคุกเล่นที่ใหม่หาที่ใหม่เล่นกัน
อ่ะอย่างให้เป็นเกียรติผมขอหนึ่งหนึ่งไม้กับพี่ได้ไหม
เฮ้ยพี่ประจำ
เล่นไม้ดีไม่เอาอ่ะมาได้มาเล่นให้มา
อ่ะกันก็เองดู
ไม้เชิง ระหว่าง Chen Haonan กับเจแปน ทั้งคู่ต่างคนต่างตัวลำนะครับผม ไม่โดนนะ อาเฉินจะทำยังไง อาเฉินโดนนัวหลัง โดนไม้สิง สิงคืน บูทล่าง ตีเหวี่ยง
โอ้ย
เรียบร้อยครับ เป็นเกียรติมาก
จากกระดาษสมุ
หนึ่งศูนย์ผู้สวัสดิ์ใช่ไหมน้อง
สูงผู้สวัสดิ์
สวัสดีครับ
ใครอ่ะฮันเตอร์เหรอฮันเตอร์เหรอหรือใครนี่
ไม่ใช่
อย่ารายการเจอกันในไฟนะเดี๋ยวเจอกันในไฟนะเดี๋ยวเจอกันในไฟนะเดี๋ยวเจอกันในไฟนะ
สวัสดีครับอาเฉิน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผม
เจอกันเก้าอัพนะครับอาเฉิน
อ่าเก้าอัพเหรอครับเก้าอัพคือที่ไหน
หกแสนเมื่อวานคืออาเฉินจำผมไม่ได้เลยเหรอ
จำได้เลยโอ้โหพอบอกหกแสนบาทจำได้นะ
เอ้ยหมอนน้องพี่ เมื่อวานนี้พี่ให้ไปห้าแสนก็ลืมนะนี่
ห้าแสนไม่ลืมนะให้ห้าแสนก็ไม่ลืมนะให้ห้าแสนก็ไม่ลืมนะ
แต่เก้าอัพนะครับ เจอเจอกันที่เก้าอัพ
เออ
ผมเตะบ่อยแค่นั้นแหละ
โอเคได้ได้ได้อ๋อไนอัพใช่ไหมไนอัพสลายเฟิร์สใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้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 ครับได้ได้ได้มาเจอกันครับเจอกันครับขอตัวครับขอตัวครับขอตัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมอนถ้าเจอถ้าเจอถ้าเจอ
พรุ่งนี้มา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 พรุ่งนี้
ผมขอนิดนึงได้ไหมอาเฉิน
ครับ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 ผมครับผม
คือผมผมจะพูดตรงๆเลยนะ
ได้ดิ
คือผมขอสปอน เอ เอ ได้ไหม
โอ้เอเอแตกไม่เป็นไรเอเอแตกไปแล้วเอเอพักทำไปแล้วครับพักทำไปแล้ว
คือผมไม่เอาดูไว้เอาอะไรผมเอา เอ เอ เลย
ช้าไปช้าไปนิดนึงเอเอพักไปแล้ว
ช้าไป
ผม
ช้าไปนิดนึง
stream ได้วันละเก้าชั่วโมง
ปัญหาคือมาพูดอะไรตอนนี้ว่าเอมันยุบไปแล้วผมพักกันไปแล้ว ไปแล้วเจอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ว่าเชิญขอบคุณครับ
คืนเข่งชิบหายเลยวะนี่แหละคนที่กูรู้จักเราเยอะเหมือนกันนะ
เชิญครับ
ครับว่าไง
เขาอยากถ่ายรูปกับพี่
มาเลยมาเลยมามาเลยมา
เฉินมีคนขอถ่ายครับถ่ายรูปหน่อยครับ
นะครับ นะครับลูกพี่มาเลยครับ
มามาพี่ไป
ให้เขาให้พี่ถ่ายรูปส่ง
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ครับลูกพี่มา
เอาเลยครับ
ถ่ายไม่พี่เฉินถ่ายรูปถ่ายรูปนะ
เอาเจอเฟสครับเจอเฟส
พี่ไปให้เขาอ่ะ
ครับ
คุณตลอดนะคุณคุณคนนั้นน่าจะถ่ายก่อนนะพี่ฟีฟ่า
อ่าผมให้ตอนเราถ่ายก่อน
พี่ให้พี่เขาถ่ายก่อน
อาเชิญนะอาเชิญนะ
ครับผม
อ่า
ยังไงฮะ
มีคนฝากมาบอกไม่ไม่ฝากเขาฝากขอให้ด่านะครับ
ถึงอะไรอ่ะ
นั่นไงมาแล้ว ผมต้องด่าอะไรผมไม่อยากด่าดีถ้าผมต้องด่าเขาเหรอ
พี่ฟ้าถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ด่าได้ไม่เป็นไรครับเขาน้องน้องผม
โอเคเหรอ
ชื่อฟอสครับ
ฟอสเหรอมันมันจะดีเหรอครับไปด่าเขาว่า
โอเค
ไม่ภาพผมไม่สวยผมไม่มีเขียนเลยเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซีไปไอ้นี่ได้
มันจะดีเหรอครับไปด่าเขาว่า
ไม่เป็นไรด่าเลยครับ
ถ่ายถ่ายให้หน่อยนะ
อืมเกรงใจสิเอาเอาเอานิดเดียวแล้วกันนะ
ได้ครับได้ได้
ไอ้ฟอสไอ้เหี้ยโง่ได้อย่างควายเหี้ยอย่างโง่เลยสัตว์ฟอสเด็กเหี้ย
คลิปกุดถ้าไม่เปิด
ไม่ค่อยถนัดจริงครับ
อะไรนะ
แต่ละผมขอเขาว่ากอดครูได้ไหมครับ
โอ้โหกูว่าแล้วกูว่าแล้ว เอาแบบเอาแบบว่าต้องเสียงเสียงแบบว่าต้องใส่อารมณ์ไหมหรือว่ายังไง
เหมือนตอนที่คุยกันเหมือนตอนที่คุยกับคนนั้นที่หน้าบ้านนะครับ
เอาเอาเอาตังค์เอามีตังค์ต้องมีตังค์นะต้องมีตังค์นะค่าเสียงแล้วเจ็บคอเจ็บคอด้วยนะ
เข้ามา
ต้องมีตังค์นะ
แค่สองเอง
ถ้าถ้าตังค์มามันก็มันก็ใส่อารมณ์ตามตังค์นะ
มีสองมีสองร้อยอ่ะ
โอ้ยงั้นได้แค่นี้กะกู
เอางี้
พี่พี่อยากได้เท่าไหร่ครับ
ใบหนึ่ง
พี่อันนี้หัวเกี่ยวเลยครับ
พี่เจ็ดไอดีเลยครับ
มันก็ตามตังค์อะครับผู้ตำรวจเจ็ดสองหนึ่ง
เลขกระเป๋าเลยครับ
เจ็ดสองหนึ่งครับเจ็ดสองหนึ่งมันก็ตามตังค์อะ
อย่างรั่วเนี่ยไอ้ลุงอย่างเงี้ยปุ๊บให้ปุ๊บผมเดินมาอย่างเงี้ย
ผมโดนเน็ตพี่ฉลามนะเอ้าผมโดนเน็ตพี่ฉลามเอ้า
อู้ห้าแสนมันก็คงได้นิดเดียวนะห้าแสนก็ได้นิดเดียวอะห้าแสนได้นิดเดียวเจ็ดสองหนึ่งครับเจ็ดสองหนึ่งครับเจ็ดสองหนึ่งโอ้ถ้าแสนไม่ได้ไม่ก็เยอะหรอก
เป็นกระเป๋าแล้วไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ยตังเกียงหมด
โอ้ตำรวจทำไมกันไม่มีตังค์เป็นไปได้เนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่
ผมเพิ่งมา
โอ้โหอย่างนี้ได้เลยไอ้เหี้ยกอดกูกูบอกกอดกูไอ้สัตว์
อยู่ที่ผมเนี่ย
ไม่ได้เลยอย่างนี้ให้ไวเลยโหล้านหนึ่งล้านหนึ่งจ่ายให้ไวเลยล้านหนึ่งให้ไวเลยยอมแสบคอเลย
โอ้พี่ผมห้าแสนก็ครึ่งนึงของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมยอมผมยอมแสบคอให้เลยเมื่อกี้
พี่ไอรินถ่ายให้ด้วยดิ
มาครับพร้อม
ให้พี่นินถ่ายให้พี่
ใช้กล้อง
อุ้ยไอเฉินน่ารักมาก
เดี๋ยวให้พี่ไอรินถ่าย
มาแบบลำโพงแบบแรปเปอร์มันจะบังหน้าไหมเดี๋ยวบังหน้าปุ๊บคุณตำรวจนิดนึง
อันนี้อันนี้มีคำถามแบบอันนี้มันคำถามสำคัญมากเลยครับ
ครับผม
เมื่อไหร่จะเป็นตัวจริงครับ
โอ้โหเจ็บนะอันนี้
พี่ฉลามพี่ฉลามขยับให้หน่อย
อันนี้เจ็บ
ไม่ใช่หรออันนี้ไม่ได้ตามเนี่ย
เออนี่ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ชิงธงเหรอ
เพราะตั้งแต่เพราะตั้งแต่ดูมาจนจะหลุดเจอกันเนี่ยผมรู้สึกว่าพี่ยังเป็นสำรองอยู่นะ
ตอนนี้เป็นตัวจริงแล้วนะครับเออไม่ตามเลยนะไม่ตามเลยนะครับไม่ตามเลยนะครับอ่ะพร้อม
แค่เนี้ย
เป็นตัวจริงหรือตัวข้าว
ขอบคุณครับพี่ตำรวจขอบคุณมากๆครับพี่ตำรวจขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ตำรวจครับ
ด้วยได้ไหม
ได้เลยครับจัดไปมา
ให้ลินถ่ายให้ด้วย
อ่ะได้ได้
ได้ครับ
แอคเลย
เอาท่าไหนต้องน่ารักใช่ไหมต้องน่ารักใช่ไหม
เอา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 ท่าไหนก็ได้ค่ะ
ได้เลย
เฮ้ยอะไรผ่านหน้าไป
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรผ่านหน้านะเมื่อกี้อะไรผ่านหน้าวะ
ใบกวาดใบกวาดพิเศษครับนั่น
เมื่อกี้อะไรผ่านหน้าวะ
อยู่อยู่ตรงนั้นอะเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ขับยากชิบเป่ง
โอ้ยอันนั้นมัน
ภาพที่เห็นหายไปทั้งหมด
ไปแล้วเลขอะไรนะ
คู่นะพี่ไอรินแป๊บนึงนะจีขอโพสท่าก่อน
นะครับ
ได้ค่ะ
พี่เจนครับมีคิวเยอะไหมครับ
ไม่เยอะฮะนี่ฮะอยู่กันแค่นี้ฮะ
เป็นเป็นผู้ชายถ่ายด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาฮะยินดีครับขอบคุณมากๆฮะอ่ะจัดไป
โอเค
โอ้โห
พี่ไอริน
กอดด้วยนะ
ถ่าย
กอดด้วยนะ
กี้ผมผมผมลงไม่เป็น
เจ็บใจต้องกอดด้วยนะ
เป็นเป็น เอฟ ซี ตัวน้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าถ่ายข้างหน้าแล้วซีขอถ่ายข้างหลังด้วยนะครับ
นะครับ
ให้มันเห็นสุด
ได้เลยฝากดูไว้ไม่ได้อ้อมอกอ้อมใจนะครับ
ได้ครับเป็น เอฟ ซี มาสี่ปีแล้วครับ
ดึงมาผิดคนเนี่ย
เดี๋ยว
ไปเอาใครมาก็ไม่รู้เนี่ย
หกศูนย์สี่แม่งมาถึงอะไรวะ
เป็นตั้งแต่ new gen แล้วครับ
โอ้ยดีๆใช่เหรอครับ
ใช่ครับผมเริ่ม
ไม่ได้ new gen เลยเหรอ
โอเคหันหลังให้ด้วยได้ไหมครับ
นะครับ
ตั้งแต่อยู่ในซอกตั้งแต่โดนปล้นซอกซอยแล้ว
โอ้ยอยากนานนะใช่ก็อยากนานนะ
ได้เลยผมไปส่งครับเดี๋ยวผม
อุ้ยโทษครับ
ครับพี่ชาย
เอออยู่กับใครอ่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
พี่สาวพี่สาวผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้เลยครับยินดีครับ
ไม่กล้าพูด
ได้เลยครับยินดีครับยินดีครับ
พี่
เดี๋ยวขอดูบัตรด้วยไม่เอาไอ้เชี่ยขอดูบัตรเขาไอ้สัตว์ซีซัว
ไปส่งหน่อยไหม
โอ้ท่า
มาดิ
ไม่กันนานได้เจอกันไงมันจักรวาล FiveM มันเจอกันยากไงถูกไหมล่ะ
แล้วบอกหนูนะพี่ไอริน
อีกนิดเดียวตัวผมจะเคล็ดแล้วนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อีกนิดเดียวตัวผมจะเคล็ดแล้วนะฮะ
อันนี้น่าจะอยู่ที่อายุหรือเปล่าคะกระดูก
โอ้โห
ไม่ใช่
เจ็บปวดอ้า
ขอบคุณค่ะ
อ้าขอบคุณครับขอบคุณครับมาครับมา
ขออนุญาตนะคะ
ได้เลยครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับฝั่งไหนฮะต้องฝั่งไหนฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ได้
โอเคฝั่งนี้นะต้องฝั่งนี้นะ
นี่นี่หันหันมาทางนี้
โอเคได้ครับได้
โอเคค่ะโทนี่ไปแล้วเหรอเชิญ
โทนี่เดี๋ยวโอ้โหช้าไปนิดโทนี่ไปก่อนแล้วฮะเสียดายเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าได้เจอกันครับพรุ่งนี้มาอีกต้องมามายังสิบเก้าเลยครับเดี๋ยวไว้ on tour สิบเก้าเลย
โอเคค่ะ
เกียร์มาไหมครับ
เกียร์โอ้โหเกียร์พลาดเลยเกียร์มาเมื่อวานนานๆทีจะได้รวมตัวกันนะเกียร์เนี่ย
เกียร์จะเข้ามาอีกไหมครับ
เกียร์เกียร์เหรอครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวน่าจะจริงๆสิบเก้าจะใจหนึ่งอยากจะพามาให้ครบๆเหมือนกันจะได้แบบได้เจอกันเผื่อแบบชวนหลงมาด้วยเผื่อหลงว่างอะไรครับ
หนูอยากเจอพี่หลง
คนนี้มาแทนได้ไหมครับ
ใช่ครับอยากอยากอยากพาอยากพาหลงมามาเจอเพราะว่าหลายๆคนก็อยากเจอหลงเหมือนกันครับเดี๋ยวลองถามหลงให้ได้ครับเดี๋ยวสิบเก้าลองถามหลงให้
ขอบคุณนะคะ
มาแถวบางพีไม่
ขอบคุณค่ะ
โพสไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับได้เลยฮะเด็กท่าเนี่ยผมเปลี่ยนท่าผมโพสท่าโพสท่ากันต้องสู้นะต้องสู้นะ
ขอบคุณนะ
ไม่ได้นะต้องสู้นะมือติดมือติดนึงนะ
เชิญครับลองชวนคนนี้มาเล่นลี่ด้วยไหมครับ
ใครครับใครครับ นี่สู้นะ
เดี๋ยว ผมลืมชื่อผมเกือบพูดชื่อจริงเขาแป๊บนึง
มาแถวบางพี
นะครับเอานาศิลามาได้ไหม
นาศิลาโอ้โหจริงๆจริงๆนาศิลานี่ผมอยากเคยนาเคยพูดอยู่แล้วว่าอยากแบบมา on tour ด้วยแต่ว่าตอนนี้นาอาจจะไม่อยาก on tour นะฮะ
ขอบคุณนะครับอาเฉิน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เคยโดนน้าด่าในประเทศอยู่ครับ
เออไม่ไม่เดี๋ยวลองถามน้าเล่น
รอบที่สองของวันครับ
ได้เลยครับยินดีครับเออแต่ไม่ไม่อยากพาน้ามาเหมือนน้าน้าศิลาเคยบอกอยากมา on tour ด้วยกันอยู่
ที่หาย
แต่น้ายุ่งครับ
อ๋ออยู่นู่นหรือเปล่า
เปิดร้านขายกัญชาหรือเปล่า
เจอรอบพี่รอบที่สองละ
อ่าเจอกันเราเจอกันห้าวันอยู่แล้วฮะ
เออถึงว่าตอนหน้านี้ที่หนูไปส่งพี่ที่พา
อ๋อผมจำได้ผมจำได้อ๋อนี่เป็นคนพาผมพาวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ก่อนไปดูดีๆก่อนไปดูดีนะมันจะมีคนหัวเหลืองชอบมายืนกับผู้หญิง
ที่แบบลองเอา
แล้วก็แบบ
เอาหลาน
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยว
แกแล้วสวนไอ้โบ๊ทอย่าไปว่าพี่สวนแก ไอ้เชี่ยถ้าเกิดแกดูอยู่มันน่าเกลียดนะเว้ย
แพ้ปะเนี่ย
แต่ถ้าแกไม่อยู่อ่ะก็แก่จริงจริงๆถ้าแกไม่ได้อยู่ชอบกูอยู่นะก็แก่จริง
พี่เฉินกูหลับ
ค่ะ
จริงๆนั่งเล่นสองชั่วโมงเผลอๆกูว่าอุ้มเคสอะโอ้ยปวดหลังโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้แบงค์หลังกูดอกว่ะแก่แล้วอายุเยอะไอ้เหี้ยกูรู้หมดอ่ะอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่จริงๆแกอายุเยอะแล้วจริงเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับฝากดูไว้ไม่ได้เอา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 ใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
แก่แล้วไอ้เหี้ยแก่จริงเผลอๆนั่งให้กูให้อุ้มเลยสามสิบนาทีเผลอๆเนี่ยจริงลดเวลาอุ้มไม่ใช่นะเขาคิดถึงตัวเอง ว่าเฮ้ยตอนคนอื่นอุ้มอะเฮ้ยถ้าเด็กวัยรุ่นมันอุ้มสี่สิบนาทีมันก็ไม่นานหรอก แต่ถ้าเป็นพี่สวนอุ้มไงสามสิบนาทีโอ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ยดีเว้ยกูแม่งเส้นกำลังคิดพอดีเลยก็ไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยอายุเยอะ
ถ่ายได้อยู่ไหมครับ
ได้ครับดีไปมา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  let's go เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้มาอีก
ได้ครับพี่
ถ่ายรูปหรือเปล่าครับ
ได้ไงได้ครับ
พี่พี่ EDWIN น้องอยากเจอครับ
ได้ดิไหนอะ
น้องไม่เคยเจอ
ได้ดิได้ดิได้ดิ
สอนสถานอยู่ตรงนี้แหละ
พี่นารูโตะเรียกสมัยให้หน่อย
หาท่าน่ารักอยู่ครับ อันนี้ครับ
เอ้ยหมอนหมอนหมอนพี่พี่
เดี๋ยวของเรา
เฉินบอกว่าเดี๋ยวหลังหลัง
ใจเย็นดิ เอออันนี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ
น่ารักครับพี่
เฉิน
ท่านี้เหมือนส่งจะตายแล้วนะ
ให้นะหมอนนะ
น่ารักครับ
ไม่คืนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ ไม่คืนนะ
เราให้ด้วยใจอยู่
ถือว่าถือว่าเออถือว่าให้พี่ทำทุนเถอะนะเออเผื่อพี่มาแวะเดินลงเดินเล่น
ใช่ไหมครับ
Good Town อีกครั้งไง
ใช่เราให้ด้วยใจอยู่แล้ว
เอาพี่พี่เฉินจะให้
พี่มีโอกาสเอาลูกเอาหลานมาเล่น story ได้ไหม
ด้วย
โอ้โห
หมอน
ไม่พี่พี่ตอนตอนพี่ตอนพี่
แบบมามาครบแบบเนี้ย
ตอนที่
ขอบคุณครับมาก
พี่
พี่เอามิเกลมาด้วยได้ไหม
ขอบคุณมากครับพี่แบงค์
ไอ้
ใช่ไหม
มึงมึงให้พี่หมอนไปเอ้ยให้ให้พี่เฉินไปเท่าไหร่นะหกแสน
หกแสน
พี่เฉินจะให้อีกล้านสองพี่ให้ไปอีกห้าแสนเดี๋ยวพี่เฉินให้พี่อีกล้าน
น่ารักน่ารักน่า love น่ารัก
นี่ครับอาเฉินน้อง
ได้ครับ
อยากน้องอยากเจอ
โอ้โหยินดีครับได้เลยครับยินดีครับมาถ่ายรูปกันมาจะไปพร้อม
อันนี้คิดค่าถ่ายรูปเป็นบัตรหรือเปล่าครับนี่
เอาไม่ไม่ฮะโอ้เกรงใจครับเอาคิดเป็นตังค์ดีกว่า
มี มีหลังจะมีหลังเข้าไหมครับนี่
คิดเป็นตังค์แล้วกันนะเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> ขออนุญาตคิดเป็นตังค์นะฮะตังค์ไม่มี
ไหนพี่ไอเดียอะไร
เออเจ็ดสองหนึ่งครับผู้ใจดีใจดี
ขอตังค์กูไป
มีแต่คนให้ตังค์พี่เฉินนะพี่เฉินเราได้ได้
ครับ ฮัลโหลครับพี่พี่สดครับพี่เลิฟ
กู
มึงด่าพ่อกูเหรอ
ผมผมผม
ไม่ใช่พี่
เอเอ
จะด่าพ่อพี่ทำไมไม่ใช่พี่สวน
กูสิ
อ๋อไม่รู้เนี่ยเขาด่าไอ้เฟิร์สบอกมึงด่าพ่อ
ไม่มีพี่จะบ้าไงไม่ใช่ครับพี่ชาย
ผมข้างขวาผมปัก
มีแค่ไอ้โบ๊ทแหละไอ้โบ๊ทมันบอกพี่แก่นั่งนานๆก็ปวดหลังแล้วผมบอก
ผมข้างซ้าย
พูดอย่างนั้นพี่สวนแกแกก็ผู้ใหญ่เขาใช่ครับพี่ไอ้โบ๊ทนั่นแหละแม่งมาพิมพ์
วงเล็บข้างขวา EDWIN ผมรักเลยคือผมรักสุดหัวใจไง
เฮียโบ๊ทแหละเฮียจริง
ผมรักผมรักเธอหัวที่ปอดอะพี่
ไอ้เฟิร์สมาตัวเฮียอะไรครับ
คือมันลงหมอดรอยสักได้ไหมผมสักชื่อ โอ ซี พี่ไว้บนหน้าผากเลย
ไม่ใช่
หนูโอนไปแล้ว
พี่ สัวเด้อไม่ใช่ครับพี่ชาย
เข้าปะนี่
ได้ครับสวัสดีครับ
หลังเข้าไหมนี่เหม่อเหม่อ
นะนะศิลาฝากมานะศิลาโทรมาพอดีนะศิลาโทรมา
แสดงแสดงแสดง
พี่อยากได้ยินเสียงนะศิลา
นะศิลาโทรมานะศิลาโทรมาแม่เกือบได้ยินเสียงแล้ว
โอ้โหไม่น้อยนะหนู
พี่เฉินคะ
ครับผม
อุ้ย
พี่เฉินก่อนหนูหน่อยค่ะ
อุ้ยอุ้ย
มันมันไม่มันไม่ได้นะเพราะถ้าเกิดมันไม่รู้สึกมันจะกอดได้ยังไงล่ะมันไม่ได้นะ
ปกติปกติมีแต่กอดกูอันนี้โดนขอกอด
ไม่ได้นะ
ไม่รู้สึกอะไรต้องกอดไม่ใช่เหรอครับพี่
แม่ทำไมทำไมไม่ทำไมเนี่ยพี่ไม่เจอเราตั้งแต่ตอนแรกนะไม่มันคงไม่มีมีมกอดกูนะเนี่ย เออไม่ได้แบบเฮ้ยพี่เฉินกอดหนูหน่อยไม่ไม่จะเป็นอย่างนี้แล้วนะ มันควรจะเป็นมีมแบบนี้นะพี่เฉินแบบเออพี่เฉินกอดหนูหน่อยอย่างเงี้ย
เพราะเราหนังโป๊
ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ก็คือตัวเรียก เออไอ้นี่ก็คือตัวตั้ง ได้ไหมฮะได้ไหมได้ไหมได้ไหม เรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับมีใครถ่ายรูปอีกไหม
ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับเจอกันพรุ่งนี้ทุกคน
ครับแต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไอ้เฉินเข้ามา
หนูยังไม่ได้ถ่ายเลย
มาครับมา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 พรุ่งนี้มาครับ
ถ้าสมมติพรุ่งนี้พี่เฉินเข้าไปผมให้ห้าแสน
โอ้ยอาชีด
พรุ่งนี้อาเฉินเข้ามาคือเสื้อแก๊งผมมี เอ เอ อยู่ตรงหลังนะครับแค่นั้นแหละ
โอ้โหไม่น่าใช่แล้วนี้
ผมถือว่าผมขอแล้ว
ไอ้เหี้ยเอเอไม่มีแล้วนะปัญหา
ไม่เป็นไร
ไม่มีแล้วนะ
ผมจะสืบสานชื่อนี้ต่อไป
สืบสานชื่อนี้ต่อไปนะ
คนเป็น เอฟ ซี เขารู้กัน
เอเอมันสังกัดไดโนเสาร์แล้วนะ
ไม่พี่ผมสักเอเอไว้ตรง
ผม ก็ดูมาตั้งแต่ยุคนั้นแหละ พี บี น่ะ
ครับผมคิดถึงไอ้เนี่ย เอ เอ ต้นกล้าสมัยเล่น พี บี
โอ้โหโคตรนานเลย โคตรนานโอ้ยนี่นานจริงต้นเออต้นกล้านานจริงน้องต้นกล้านานจริง เฮ้ยแต่เชื่อว่าดูจริงแล้วเชื่อว่าดูจริง
แล้วจำไอ้นี่ได้ไหมครับทศทศกัณฐ์นะที่แคสเกม พี บี แต่ก่อนที่รีวิว
อ่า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 
โคตรนานผมเล่นทันนะ
นี่ตั้งแต่ยุคนั้นก็เลยเหรอครับ
ตาตาลูกซองควงปืนไหนตา
พี่เฉินครับถ่ายรูปกับพี่ชายผมหน่อยนะครับ
ได้เลยครับยินดีครับได้เลยครับ
เขาไม่กล้าเขาไม่กล้ามาเองครับ
ลุงตุยเหรอลุงตุยเหรอ
โอ้ยลุงอมตุย
ได้ครับพี่ชายรอบเลยนะอย่าบังกล้องครับเลยฮะไม่เป็นไรพี่ชายฮะรอบเลยฮะ
ลุงอมตุยเขินครับลุงอมตุยเขิน
ลุงอย่าเขิน
ลุงอมตุยรอบด้วยลุงอมตุย
เนี่ยเขาเรียกมาแล้วลุงอย่าเขินซี่ เขามางออ่ะ
แป๊บนึงจ้าเบบีเจ๊จ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
สังกัดรับสตรีมเมอร์บอกผม
ครับได้เลยครับดีครับได้เลยได้เลยเดี๋ยวว่ากันไม่ไม่โหสังกัดเจ๊งไม่ได้เอาใจเย็นดิรอเปิดใหม่ ให้เวลาตั้งหลักเก็บเงินก่อน
ผมจะ
ให้เวลาเก็บเงินก่อน
พี่เฉินพี่พี่สนใจไปท่อง
ช่วยช่วยลุงหน่อยครับลุงเขาเขินมากเลยเขาไม่กล้ามาเลย
ไหนไหนลุงอมตุยมา มาลุงอมตุยมา ไหนนี่ลุงอมตุยเหรอครับสวัสดีครับ
เขามางอ
สวัสดีครับมาครับลุงอมตุยมามาถ่ายรูปกันมาเดี๋ยวพร้อมละ
ลุงฮึมนะตะปา
มาพร้อมแล้วลุงอมตุยจึ๊บ จะไป The Picture
โอ้โหลุงท่าน่ารักเกินเออโทษครับ ท่าน่ารักเกินลุงโอ้โห
จะไป The Picture
โอ้โห โอ้โห อันนี้เด็กแบบว่าแต่ไหนครับ
เอ้ยแล้วนี่ลุงลูกลุงครับเนี่ยมาได้ไงเนี่ยลูกลุงหรือเปล่าอันนี้
อันนี้ลูกผมเองครับ
อ๋อโอเค
หนึ่งสองสาม
ส้วมโอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับผมมาครับเจอกันพรุ่งนี้ครับเจอกันพรุ่งนี้ครับขอตัวครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่แต่
เจอกันครับเจอกันทุกคนครับเจอกันขอตัวพรุ่งนี้ครับได้ครับ
สวัสดีครับ
เฉินพี่เฉินครับ
ครับผมครับ
ใจไปท่องโลกเวทมนต์กับผม
โอ้โหไม่เอาไม่บนเหนื่อย
เนี่ยขึ้นมาเดี๋ยวผม
ไม่เอา
ไป
ไปแล้วครับขอตัว
พี่แบงค์ครับก่อนไปพี่ด่าด่าพ่อผมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหไม่เอามันน่าเกลียดแต่บ้างไงไม่เอา
เมื่อกี้เมื่อกี้เรียกพี่เฉินว่านะครับต่อย
เนี่ยลุงอมตุ๋ยเขาบอกว่าเขาจะให้ support พี่เอ็มมึงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับแล้วกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับพรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน ขอตัวครับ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 
อาเฉินผมคิดถึงด็อปเปอร์เทพอาร์คอะ
โอ้โหอันนี้จากว่ารักจริงนะรักจริงนะ
อันนั้นอันนั้นหัวละเบสคนนั้นหัว
เฮ้ยไม่ต้องห่วงอันนี้อันนี้ที่ที่ฝากไว้นี่ไอ้หลงได้ยินนะไอ้หลงได้ยินนะผมบอกก่อนนะไอ้หลงได้ยินนะ
ผมเอฟ
เออ
ซี เลยอะ
เออพูดฝากอะไรหลงได้ยินนะหลงฟังอยู่นะ
ผมชอบผมชอบตอนที่สมัยพี่เล่นคิดอะพี่
เอ้ยแต่มีอะไรฝากถึงไอ้หลงไหมไอ้หลงฟังอยู่นะไอ้หลงฟังอยู่นะมีอะไรฝากถึงไหม
นี่เลยมา
แบบไหนมาขอให้กูด่าพ่อ
เขาไหม
เออไม่ได้ฝากถึงไอ้หลงด็อปเปอร์ไหมเนี่ยมันฟังอยู่นะฟังอยู่นะ
เออ
เออ
พี่จ้าไม่รับแต่ผมพี่จูดี้เลย
ทำให้ผมเล่น ทีวีแบบ ผมติดเพราะแกเลยแกแบบ เอาง่ายๆมันยุครุ่งเรืองของอาร์คอะมันมันขึ้นมาฮิตเพราะแก
อ่าอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
มากครับแก
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
รักพี่หลงครับรักพี่หลงมากเลย
สวย
ไอดอลผมเลยในการ
แล้วแล้ว FiveM ได้ตามไหม FiveM ได้ตามไหม FiveM ได้ตามไหมลงไหลได้ตามไหม
ไม่
โอ้ตามตลอดครับพี่ตามตลอด
แต่หลังๆดูดูจากพีบีเหรอแล้วหลังดูพีบีเหรอ
พี่เฉิน
ครับผม
หนูขอหนึ่งหนึ่งหมายกับพี่รอบหนึ่งได้ไหม
ได้เลยจ้าให้ไวเลย หัวทำเวลาเลยไม่เชิงด้วยมาครับพร้อม อ่ะ อย่าเรียกเกมพีบีเรียกเกมด็อปเปอร์น้องชายเย็ดโด
ผมผมผมต่อต่อคิวด้วยได้ไหมครับ
อย่าเรียกเกมพีบีเรียกเกมด็อปเปอร์นะ ไอ้โบ๊ทเกิดไปเพื่อน
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับอีดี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 ครับมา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 ได้เลยมามามา
โอเคครับขอบคุณขอบคุณครับ
พร้อม
เดิมพันจัวแพ้
ขัด
จัวแพ้พันหนึ่ง
ตาย อ้าวตีช้า ตีช้าอีก
จบเอาจบเอามาพันหนึ่งนะจบ
ถ้าจบตีไว้ผมตายไปแล้ว แน่นอนแน่นอนนะดัปเปอร์แน่นอนนะผมขอตัวก่อนนะครับขอตัวก่อนนะครับผมมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับพรุ่งนี้เจอกันครับพรุ่งนี้มาครับพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มา
โอเคครับโอเคครับ
ไปเลยเฮียวันนี้ไม่ได้ไปเลยสักรูทรงละ ใครอยู่ก็อยู่เถอะ พักละ ไปนะครับคุณผู้ชม ทียูครับ <coughs> เจอกันพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้มาอีกมันต้อง on tour อีกวันหนึ่ง โอ้ย
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายรู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนมันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึกแฮปปี้